สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาติดตาม บักถั่วพูยักษ์จ้ะว่ามันแห้งหรือยัง พิกัดสวนกับสวนพี่เต้ยจ้ะบ้านเกาขามตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นว่าเพิ่นได้เก็บไว้ให้บ่เอ้ยเต้ยสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
เริ่มแห้งแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นเริ่มแห้งแน่ละแต่ว่ามันหนัก ยังบ่ทันเก็บเพราะล่อเครือเพิ่นนี่มันตายไปนำแล้วก็ต้นนี้ให้มันแห้งคักๆจนมันเป็นอยากออกเป็นขุย เพราะว่ามันหนาเปลือกมันหนา บางที่มันบ่แห้งคักนี่ในเพิ่นเวลาไปปลูกนั่น มันสิเปื่อย
บ่
แม่น
มันสิบ่งอกบ่
แม่นมันถืกน้ำคันมันบ่แห้งแห้งนี่
จ้า
คันมันบ่แห้งแห้งนี่
ต้องทายมันล้นขวนออกมาเลยบ่
แม่นบ่ถึงลนให้มันอันนี้นี่นี่ควนเพิ่นนี่มันตายนี่นี่นี่มันแห้งนี่
จ้า
นี่นี่มันแห้งแบบนี้
ถ้าให้มัน
นี่มันแห้งนี่
ขัวมันแห้งเนาะ
แม่น เพราะว่าเปลือกเพิ่นนี่มันหนา นี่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 สั้นนี่มันสิดังแบบนี้นี่แสดงว่าเพิ่นแห้งแล้ว
โอ้แสดงว่าใส่ได้
แม่นเพิ่นแห้งแล้วนี่
จ้ะ
สั้นกอกๆนี่ นี่
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเนาะเอ้ยเตยเนาะ
แม่น
เออให้เราส่งให้พี่น้องส่งเคอรี่ก็สิค่าส่งแพงแน่
นี่
ก็โทรมาสอบถามกันเอาว่าเพิ่นเอ้ยเราสิขายจังไดนะจ๊ะ ปลูกไปไว้ปลูกกินปลูกขายก็ได้เนาะเอ้ยเตย
แม่นอุ้ยขายดี
เอ้ยเตยหน่วยนั้นวาดให้พี่น้องเฮาเบิ่งแน่พูดหน่วยยาวๆทั้งพุ่น
โอ้โหนี่บ่
โอ้ย
ยาวอยู่นี่
บักทั่วผู้หรือว่า บักบวบล่ะเนี่ย <laughs> คากแห้ง
แขนหนึ่ง
แขนหนึ่ง
แม่นคันช่วงเฮาปลูกหน้าฝนนี่คันคือว่าเฮาพยายามให้เขาลงจากเครือ ให้มาไว้แบบนี้นี่เพิ่นสิยาว
จ้ะ
นี่นี่นี่คันเพิ่นข้างอยู่เทิงเครือนี่เพิ่นสิเป็นแบบนี้นี่
สิงอ
เพิ่นสิงอนี่คันเพิ่นข้างอยู่เทิงเครือนี่เพิ่นสิงอแม่นเพราะว่าเฮาอันนี้มัน เฮาปลูกเทิงบักบวบเทิงอันนี้น่าซับกัน มันก็เลย เฮาบ่ได้ดึงล่องนี่กันเฮาเอาล่องแบบนี้นี่แต่ว่าช่วงนี้มันอันนี้แล้ว มันตายแล้วนี่นี่โตมันยาวมันก็ยาวน่ะหน้านี่คันเฮาเอาลงพันมันก็สิยาวแบบนี้ อันนี้คันคือคันเฮาเฮ็ดเคมีนี่เฮาอาจสิใส่ปุ๋ยมันอาจสิงามเพราะว่านี่ใส่ฝุ่นเทื่อเดียว ใส่ฝุ่นตั้งแต่เพิ่นกำลังอันตั้งเครือขึ้น
จ้า
ก็บ่ได้ใส่เลย
เบิ่งนี่เหงาเพิ่นเนาะ
แม่น
ลักเสาที่ใส่นี่ใส่เป็นเสาปูนก็ได้
แม่น
เสาไม้ก็ได้บ่เอ้ยเต้ย
แม่นเสาหยังก็ได้
อันนี้
ขึ้นน้ำคันหัวเฮือนเฮานี่ก็ได้
หลุมหนึงนี่เฮาปลูกจังได๋เอ้ยเต้ยนี่
ปกติย่านมันบ่เกิดเนาะแนวอัน
จ้ะ
มันมีในแน่หลุมหนึงก็ใส่สามต้น บัดมันเกิดมาก็ลกออกจงไว้ต้นหนึ่งคือสองต้น
บ่มันจังสมบูรณ์บ่เอ้ยเต้ย
แม่น คันเฮาบ่มีในนี่เฮา
นี่เหงาเพิ่นบ่สมบูรณ์แฮงเนาะเอ้ยเต้ยเนาะ
นี่คันเพิ่นสมบูรณ์นี่ นี่เพิ่นก็สิแตกออกมาจังซี่นะ
เออ
นี่แตกออกมาต้นเดียวนี่ก็ได้บักหลาย
จ้า
คันที่อยากให้มันแน่นอนคือเฮาเพาะใส่อันนั้น เพาะใส่ถาดหรือใส่ถุงก็ได้ ให้มันเกิดก่อนอย่าเอามาปลูก นี่แม่ต้นนี้นี่หลุมเดียวหลุมเดียวเลยให้ห่างซ้ำนี่นี่
จ้า
เวลาเครือเพิ่นบ่หลายเฮาสิรักษาหน่วยมันได้ดีแล้วก็ยามเป็นหมากเฮาก็ดึงลงดึงลงให้เขาหย่อนลงแบบนี้หน่วยเขาสิใหญ่สิยาว
บ่
แม่น
บ่ต้องปลูกแบบใส่ต้นหลายก็ได้
บ่บ่ บ่ บ่ ต้นเดียวก็ได้
ต้นเดียวก็ได้ต่อหลุมเนาะ
ต่อหลุม
ต่อเสาหนึ่ง
แม่นแม่น นี่ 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 คันดึงลงนี่หน่วยเพิ่นสิยาวแบบนี้ นี่ นี่ คันเฮาดึงลง นี่ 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 นี่หน่วยเพิ่นสิยาวแบบนี้ โอ้ย หลุดละ
<laughs> หลุดจ่อย
มันกรอบ แต่ยาวๆแบบนี้ คันเฮาเก็บนี่บ่ หลุดนี่ หลุดมือนี่มันสิหักเคิ่งเลย มันกรอบแฮง
ว่าแม่นหมากสะตอเนาะ แนมเบิ่งเนาะ
แม่น
ถั่วพูยักษ์ ถั่วพู <coughs> บ่ฮู้ชื่อพันธุ์มันดอกพี่น้อง มาเห็นมันกินแซ่บ มันบ่ขิว
แม่น
ลูกข่อยกินเบิดเลยเด้ เจ็ดแปดหน่วยป้าเพิ่นอัน
โอ้ย คันคอ
นี่เห็นหน่วยแห้งมันหลายแล้วเนาะไอ้เตยเนาะ
แม่น นี่เด้ เพิ่นกำลัง
อันบาดนี้ มันดูแลรักษายากบ่จ๊ะ
บ่
สำหรับผู้ที่อยากเอาไปปลูกขายจังซี่นะ
บ่ยาก
ได้ฉีดยาฉีดหยังบ่ น้ำหมักหยังบ่
ฉีดอยู่ น้ำหมักนั่นฉีดอยู่ น้ำหมักธรรมดา
น้ำหมักเป็นสูตรจังใดเอื้อยเตย บอกให้พี่น้องเฮาฟังแหน่ สูตรปลอดสารของเอื้อยเตย อินทรีย์ของเอื้อยเตยนี่แหละ
อยู่นี่เอื้อยฉีดน้ำหมัก อันน้ำหมักปลา
น้ำหมักปลา โอ้ อันวิธีเฮ็ดน้ำหมักปลาจังใดเอื้อยเตย
วิธีเฮ็ดบ่ มันก็บ่ยากเด้ น้ำหมักปลา เฮ็ดน้ำหมักปลา
ปลาหยังก็ได้บ่
ปลาหยังก็ได้ ขี้ปลาก็ได้ เฮาไปซื้อนำตลาดก็ได้ คันผู้ใดอยู่ใกล้ตลาด
จ้า ปลาหยังก็ได้
แม่น
เอามาเท่าใดเอื้อยเตย
1 กิโลต่อน้ำตาล 1 กิโล
หมักรวมกันไว้ ใส่น้ำบ่จ้ะ
บ่ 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 บ่ต้องใส่น้ำ บ่ต้องใส่หยัง
ปลาโลหนึ่ง น้ำตาลโลหนึ่งแค่นั้นเอามาใส่กระปุกไว้คือเฮาเฮ็ดปลาแดกนี่บ่แต่ว่าใส่แต่น้ำตาลอย่างเดียวบ่ใส่น้ำ
แม่น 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 แม่น
ปิดฝาไว้โดนปานใดบาดนี้จังใส่ได้
6 เดือนถึง 1 ปี
6 เดือนถึง 1 ปี
6 เดือนนี่เฮาสิเริ่มใส่ได้ บาดนี้เฮาก็ไว้ แต่ว่าให้มันได้ 6-7 เดือนพุ้นเฮาจังใส่
โอ้ บาดนี้มาใส่สเปรย์หนึ่ง 20 ลิตรนี่ใส่น้ำหมักเฮาประมาณเท่าใด
2 ช้อน
2 ช้อนโต๊ะแค่นั้น
แม่น 2 ช้อนแกง
ฉีดทุกจักมื้อเอื้อยเตยบัดนี้
นี่บ่ โอ้ย เว้านำพ่อเพิ่นฉีดเนาะ ลางเทื่อก็ 15 มื้อแล้วฉีดเทื่อหนึ่ง
โอ้ 15 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง เพราะว่าดูแลหลายอย่างเนาะเอ้ยเต้ยเนาะ เพื่อสิเวียนมาฮอดเพิ่นก็ 15 มื้อจั่งได้อาหารเสริม
แล้วเพิ่นบ่ค่อยมีอันนี้ เพิ่นบ่ค่อยมีแมลงรบกวนปานใด
บ่
แม่น ปลูกง่ายอยู่
โอ้
แต่ว่าระวังเรื่องน้ำ คันแห้งนี่ตายไวแฮง
แม่นบ่เอ้ยเต้ย
แม่น
โอ้ ส่ำพอซุ่มๆ อยู่เลยเนาะนี่เนาะ
แม่น
พี่ดอกนำเครือนำอันนี้ขึ้นไป
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ยังได้เก็บขายอยู่แม่นบ่เอ้ยเต้ย
เก็บ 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 ยังได้เก็บขายอยู่
โอ้ย บ่แม่นสิ 3-4 เดือนพุ้นบ่อายุมันเนาะ มันจั่งวาย แม่นบ่
โอ้ย มันคันมีน้ำหดตลอด คันคืออัน ก็คือคันสมมุติก็คือเขาเฮ็ดเคมีแม่นบ่เขาใส่ปุ๋ยหมัก
เออ เออ
แล้วก็หดน้ำให้มันเปียกๆ
จ้ะ เออ
มันก็สิป่งอันยอดออกมาจั่งซี้ เขาก็สิมีดอกน่ะนะ นั่นเห็นบ่นะ เขาป่งมา
นี่เนาะ
แม่น
โอ้
บาดอยู่นี่มัน เอื้อยใส่ฝุ่นรอบเดียวนี่
จ้ะ อันปุ๋ยหมักเฮานั่นล่ะ แม่น พี่น้อง แบบเติมอากาศเฮานั่นล่ะ ใส่ฮองก้นหลุมบ่เอ้ยเต้ย หรือ
ใส่อันนี้ อันเพิ่นขึ้นมา แล้วก็ใส่ นี่ จนแห้งแล้วนี่ ใส่แล้วก็เอาอันนี้ละ เอาหญ้าหลกแถวนี่ละ เอากลบไว้เลย
โอ้ โอ้ เป็นตาแซ่บนี่พี่น้อง นี่ติล่ะ นี่ มันก็เป็นตาปลูกกินอยู่ได้เนาะ
แม่น มันมัน
จ้ะ มันมัน มันบ่ขิวนะ เอ้ยเต้ย
ผู้เพิ่นย่ำ เพิ่นเอาไปย่ำ เพิ่นว่ามันแซ่บ
ก็ผู้ใดสนใจเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรพี่เต้ยไว้ให้เด้อจ้ะเด้อ เนาะเอ้ยเต้ยเนาะ
จ้า
จั่งโทรมาสอบถาม เดี๋ยวสิผิดนัดพี่น้องเฮาว่าหลังปีใหม่สิพามาเบิ่งน่ะนะจ้ะ
เพราะว่ามันปลูกยามใดก็ได้ เฮาบ่ต้องปลูกแต่หัวปี
ปลูก
เฮาไปปลูกหน้าฝนก็ได้
โอ้ คือเมล็ดพันธุ์นี่เก็บไว้ได้โดนอยู่แม่นบ่เอ้ยเต้ย
แม่น ได้โดนนี่ เอื้อยนี่ก็เก็บแบบว่าบ่ทันได้เก็บ เพราะว่ามันบ่ได้ปลูกง่าย แม่นปลูกมันก็บ่เป็นหมาก
บ่
พุ้นมันสิไปเป็นเดือนตุลาพุ้น
แม่นบ่
เออ แบบคืออันโตมาถ่ายที่เฮาเว้าให้ฟังนะ
โอ้ จ้ะ ให้ปลูกช่วงหน้าฝน
แม่น
แม่นปลูกช่วงนี้มันก็บ่เป็นหน่วยแม่นบ่
แม่น มันบ่เป็นหน่วย
มันสิเริ่มเป็นช่วงหน้าฝน
แม่น มันสิเริ่มเป็นตุลา
จ้ะ
ตุลา พวกพฤศจิกานี่เฮาสิเริ่มเก็บเกี่ยว
โอ้
ตุลาพฤศจิกาเฮาสิเก็บมาฮอดเดือน คือว่าคันเฮาหดไปเรื่อยๆ ก็คือเพิ่นมีดอกมีหยังนี่ต่อเครือออกไปนี่ คันเฮามีปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังใส่มันก็อาจสิมี แต่ว่าอยู่นี่มันก็คือ มันบ่ได้ใส่
เฮ็ดแบบอินทรีย์นะพี่น้อง แม่น ห้ามงดใส่เคมีเลย อยู่นี่ เอาเคมีมาใส่สวนบ่ได้ นี่มึงสิล่ะ
แม่น เฮาก็คือเฮ็ดแบบนี้นะ
จ้ะ
เฮาก็ขีดแค่สีดแค่น้ำหมักแค่นั้น
จ้ะ
คันเพิ่นเป็นดอกแน่เพิ่นก็สีด บางที่บางก็สีดน้ำหมักอันขี้เหล็ก เพราะว่าอยู่นี่มันมีน้ำหมักขี้เหล็ก แล้วก็น้ำหมักอันหัวปี
จ้ะ
หัวปีนี่คือให้ดอกเขาอันแน่นหนา หัวปีนี่
สีดเอาดอกเนาะ
แม่น อันพวงดอกพวงหยังอันเพิ่นก็อันนี้น่ะนะ เพิ่นก็แข็งแรง
จ้ะ
ดอกใหญ่
จ้ะ
พวกอันหัวปีพวกอันนี้ นี่แหละก็ปลูกจังซี่ติให้ปลูกระยะห่างนี่ล่ะซ้ำนี่จักเม็ด2 เม็ดบ่แม่นบ่นี่
ประมาณ2 เมตร 50พุ่นละเนาะ2 เมตร 50คูณ2 เมตร 50พี่น้อง
แม่น
ห่างๆไว้ใส่หลุมละต้น
หลุมละต้นก็ได้
หลุมละต้นก็ได้
เพราะว่าเพิ่นสิแตกเพิ่นแตกงาแตกดีแท้ใด
จ้ะ
เพิ่นแตกดีแห้งแตกเครือนั่น
เออ
คันเฮาปลูกหลายต้นนี่เครือเพิ่นสิน้อย
ทางผู้ค้ำผู้เงินเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพเลยได้ปลูกเป็นไร่2 ไร่เด้อเตยบักถั่วพูนั่น
แม่นแม่น
บ่พอขาย เห็นเพิ่นเฮ็ด
แบบ แบบ
แต่ว่าแบบน้อยได้เลยเตยบ่แม่นแบบบักถั่วยักษ์ถั่วยักษ์จังซี่นะ
แบบน้อยนั่นก็เคยเอามาปลูกอยู่เขาปลูกเขาก็คือจังเห็นเขาปลูกมันเป็นดอก มันเป็นดอกตลอดแหม
จ้าแม่น
บัดเอื้อยเอามาปลูกมันก็เป็นดอกพร้อมกันกับบักถั่วนี่แหม เอ้าก็เลยเว้ากับพ่อเพิ่นอันเฮาปลูกมันคือบ่อันบ่เป็นดอกคือเขาเจ้าเป็นเครือขึ้นมามันก็เป็นดอกเป็นหมากโลดแหม
ก็เป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกเนาะ
แม่น
หนึ่งดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ปุ๋ยขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องนี่หน่วยเราเก็บมาแบบดนแล้วก็ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่จ้ะนี่สำหรับผู้ที่รักสุขภาพเนาะก็พอไปปลูกไว้กินอยู่จ้ะ
กินเลนก็ได้
กินเลนก็ได้ ขายก็ดีเนาะได้เงินใส่พร้อม
แม่น
เก็บได้เช้าละบ่แม่นหลายเติบอยู่บ่เอ่ยเตยนี่
หลายหลายอยู่ได้อันเช้าละอัน แนวอยู่นี้เฮ็ดเป็นกำเนาะบ่ได้เฮ็ดเป็นกิโลลางเทื่อก็10กำ8กำ9กำแล้วแต่หน่วยมันใหญ่
กำละจักหน่วยเอ้ยเตย
หน่วยอยู่นี่อันว่าแม่น8หน่วย9หน่วยพุ่นแล้ว
ต่อจักบาท
10 บาท
10 บาทโอ้
เพราะว่าขายน้ำบานเฮา
8หน่วย9หน่วย10 บาทขย้อนเขาซื้อดีเนาะแซ่บพร้อมปลอดสารพร้อม
เพราะว่าอัน
เออ
อยู่บ้านเฮาก็จักสิขายแพงมันก็สิขึ้นเป็นกิโลมันก็บ่เป็นตะขายน้ำบ้านเฮาเพราะว่ามันก็ฮู้ๆกันอยู่มันก็บ่ค่อยมีเงิน
ตลาดหลักๆนี่คือน้ำบานเฮาเนาะ
แม่นตั้งแต่บ่ได้ไปโรงพยาบาลนี่ก็คือน้ำบ้านเฮาแต่ปกติแต่กี้นั่นไปขายโรงพยาบาลก็6หน่วย10
ขาย
บาท
โอ้6หน่วย10 บาท
แม่นหาหน่วย6หน่วย 10 บาท
เพราะว่าค่าน้ำมันเฮาไปแน่เนาะมันมีต้นทุน
แม่น แม่นก็ได้ไป
อันนี้เอื้อยขี่รถเลาะบ่หรือย่าง
ย่างเอื้อยย่างเลย <laughs> ย่างน้ำ
มันเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ
บ่เคยขามทางไปถึงพุ่นจ้าเทื่อบ่นี่เลาะสวนนี่ไปเลาะ
แม่นบ่ โอ้ เลาะสวนนี่ก็เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้ย
เข้าไปเขาก็เอาพุ่นละ2กำ3กำ
เออ
มื้อใดไปพ้อพวกเพิ่นไปวัดพุ่นละ2กำ3กำซื้อ
มันราคาแค่10 บาทเนาะขายของ
แม่น
มันก็พอซื้อพอ
แม่น
กินพี่น้อง บักบวบก็เฮ็ดข้างแซนเดียวกันเลย
แม่นบักบวบเฮาก็ขายหน่วยยาวๆแบบนี้เฮาก็ขาย3หน่วย10 บาท
อุ้ย สามหน่วย
คันสั้นกว่านี้ก็สี่หน่วยห้าหน่วย 10 บาท
จ้ะ
เพราะว่ามันมานำกันนั่นนะ
เออ
ก็ปลูก
จ้ะ
แม่นคันเฮาขยันนี่บ่ มันเป็นหมากแบบนี้ปั๊บนี่ นี่ ให้ดึงลงจังซี่เลย
จ้ะ
นี่ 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 ให้ดึง
ให้ดึงลงจากข้าง
แม่น ดึงลงจากข้างนี่ นี่เพิ่นสิ เพิ่นงอไวไวตัวนี่
จ้ะ
หน้างอคอหักไวคือหยังตัว คันบ่ดึงเพิ่นลงนี่ นี่
เพิ่นกรอบเนาะ
แม่น ดึงแฮงก็บ่ได้ ย้านเพิ่นหัก นี่ คันขยันนี่ นี่แบบนี้ นี่ นี่เพิ่นกำลังเป็นใหม่ติล่ะนี่ ว่าแม่นเพิ่นสิสุดแล้ว
โอ้ย
เพิ่นกำลังเป็น
ก็สิได้เก็บไปตลอด แม่น อีกหลายเดือนอยู่เนาะ เก็บไปตลอด เอื้อยเต้ยเนาะ
หลายเดือนอยู่นี่
ว่าแต่หดน้ำให้ แม่น คือว่าล่ะ
นี่ผู้นี้มาเมื่อวานนี่ ผู้มาก็เลยเก็บฝากเพิ่นนำ
จ้ะ
เก็บขายหน่วยซ้ำนี่น่ะ
เออ
เฮาก็
คือช่วงนี้ก็เริ่มทยอยมีเมล็ดพันธุ์แล้วเนาะเอื้อยเต้ยเนาะ
แม่น แม่น จ้ะ เริ่มสิมีแล้ว แต่ก็โดนเติบอยู่ดอก เทื่อสิเก็บได้ เพราะว่ารอเพิ่นสั่นดังก๊อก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 ก่อน
เออ เอาให้แก่เต็มที่
แม่น
จ้ะ
คือว่าเฮาบ่ว่าสิอยากขายไวนั่นนะ แบบว่าบ่แม่นพอแต่เฮิมๆ แน่ก็เก็บขาย เก็บขายนั่นนะ เฮาสิบ่เก็บแบบนี้
จ้ะ
เฮาคือสิรอมันแห้งเลยนั่นนะ
แห้งคือว่ามันสั่นดังเสียงดัง
แม่น มันสั่นดัง
เออ เอาคลิปนี้ก็พามา นี่ล่ะพี่น้อง พามาเบิ่ง เพราะว่าได้เว้ากับพี่น้องเฮาในคลิปก่อนที่เคยมาถ่ายว่าหลังปีใหม่สิพามาเบิ่งว่าซั่น
นี่ นี่เด้
ก็ตามนัดเนาะเอื้อยเนาะ แห้งพอดี
กำลังแห้ง
เออ คลิปนี้ก็ขอบคุณเอื้อยเต้ยหลายๆ จ้ะ ที่อนุญาต จ้า เยี่ยมชมแปลง ผักเล่าก็ปลูกหลายงามหลายอย่างอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิค่อยๆ พาเบิ่ง อย่าไปเหยียบเด้อลูก
ฟ้าทะลายโจรตัดออกนี่เพิ่นกำลังแตกนี่
บ่ โอ้
เพิ่นกำลังผุด กำลังขึ้นนี่ตัดออก อันนั้นก็กำลังปลูกได้ 2 อาทิตย์ผักสลัดนี่
จ้ะ เอาเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งเบิ่งใหม่เนาะเอื้อยเต้ยเนาะ
จ้า
ให้มันขึ้นปืดก่อนจั่งมาเบิ่งสลัดแล้วงามๆ พี่น้อง
ตัดขายแล้วได้นั้นเขาซื้อก็ขาย
โอ้ย
มื้อนั้นเจ้าของก็ไป
เงินมาหาฮอดสวนอีหลีเนาะ ดูเฮ็ดนี่
นี่ก็ขายแล้ว ผักคะน้าก็ขายแล้ว ก็มาซื้อแล้ว
ม่วนนำเด้อพี่น้อง เฮ็ดสวนนี่ได้เงินอีหลีจ้ะ
แม่น ได้ ได้ได้อยู่
จ้ะ เออ
ได้ คันเฮามีของขายนั่นได้ไว เฮาเฮ็ดทันนี่มันเฮ็ดบ่ทันแล้ว สองตายายจักสิหลบอันใดแน่ จักสิ
จ้ะ
จักสิหลบอันถางกอไผ่แน่ จักสิอันนี้กอไผ่ก็ยังบ่ทันได้ตัดเลย
เออ ออกหน่อแน่บ่เลยเต้ย
ก็ได้ขายอยู่ได้ มื้อวานนี่ก็ขายไป 3 โล 4 โล
โอ้ จ้ะ ก็พอได้ใช้เนาะ
ได้ ได้คู่มื้ออยู่ มื้อนี้ก็ขายไปอยู่โลหนึ่ง 2 โล
คือเป็นเกษตรผสมผสานเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้เฮามีรายได้ตลอด ปลูก
คือบักแข้งนี่ก็ต้นเดียว มื้อวานมื้อก่อนก็ได้ 9 ขีด
บ่
กิโลละ 40 บาท เขาว่าเก็บมาอีกแน่เด้อ เขาว่า
โลละ 40 พุ้นบ่เอ้ยเต้ย
เออ จังได้มันมีต้นเดียวหนึ่งของข่อยว่า แต่ว่ามันหมากดก
ปลูกไว้อีกเนาะ ให้มันได้จัก 10 ต้นเนาะเอ้ยเต้ยเนาะ
แม่น เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่า
พอขาย
ก็ได้อยู่ได้ล่ะ เก็บเทื่อหนึ่งก็เทื่อละโล เทื่อละ 8 ขีด 9 ขีด สองสามมื้อนี่ก็
โอ้
ใกล้สิพอเก็บแล้ว
จ้ะ
ทีแรกว่าสิปลูกไว้ถ้ากิน บาดนี้ปลูกแล้วบ่กิน บาดนี้
จ้ะ
อันนี้ก็บักเขือ อันนี้ขอพันธุ์เขาเจ้ามา อันบ่มีอันนั้น แม่นบ่มีขน
โอ้ หมากเอิก
บักเอิก
หมากอึก หมากอึกแบบบ่มีขนพี่น้อง
แม่น
ใส่ตำแจ่วนี่แซ่บขนาดเด้นี่ขอเก็บนะเด้อเตยหน่วยหนึ่งเด้อ
แม่น เก็บเอาติล่ะ
นี่พี่น้อง เก็บมาให้เบิ่งนะจ๊ะ โอ้
มันก็เหลือง
เหลืองมันสุกนี่ ใส่ตำแจ่วนี่แซ่บขนาดเด้นี่
แม่น
อ่ะ
ตัวนี้บ่ทันได้ไปบีบใส่ถุงอยู่ พอได้มันอันนี้
จ้ะ
พอได้พันธุ์มันอีก
เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณเอ้ยเต้ยหลายๆจ้ะคลิปนี้
จ้า จ้า
มืดฝนมาแล้วพี่น้องก็สิฟ้าวเว้า
<laughs>
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า ฝนสิตก